นะคะ
น่ารักเนาะเพราะมันอยู่กับสีขาวแล้วมันจะดูแบบ
จริงๆอันนี้ก็คือเอาไว้ตกแต่งบ้านก็ได้
มันดูเด็ก ตกแต่งบ้านได้ใช้งานได้จริงโอ้โหมีน้องแมวอยู่ในถ้วยอย่างเงี้ยนะคะน่ารักมากทีเดียวอีกร้านหนึ่งก็น่ารักเหมือนกันสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แคคตัสคอตตอนนะคะมาจากกรุงเทพมหานครค่ะแนะนำร้านเราให้ทุกท่านได้รู้จักนิดนึงค่ะ
ก็ร้านนี้ก็จะเป็นกระถางปั้นมือนะคะจากดินโพลิเมอร์ค่ะคือจะมี
เป็นรูปแมวรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่ารัก
มาดูกันได้นะคะ
ใช่แล้วปกติเราเคยปลูกแคคตัส
ที่มีน้ำมีปลา มีดอกบัวมีอยู่เป็นหนังปั้นนะครับเป็นหนังปั้นแล้วย้อมสีธรรมชาติ เป็นสายคล้องแมสครับ ครับ
ก็สมัยนี้เนาะเราจำเป็นต้องใส่แมสอยู่แล้วเนาะอันนี้ก็คือของมันต้องมีนะคะทุกคน
ต้องใช้ครับต้องใช้ใช่ อย่างผมไปโรงเรียนก็เป็นใช้
อ๋อพอใส่แล้วก็จะน่ารักแบบนี้นะคะ
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
น่ารักมากนะคะเป็นงานทำมืองานหนังเป็นงานเครื่องหนังซะส่วนใหญ่นะคะแต่ว่าด้วยความที่ช่วงนี้เราจำเป็นต้องใช้สายคล้องแมสบ่อยเขาก็เลยแนะนำตัวนี้พิเศษนะคะแต่ว่านอกเหนือจากนี้เนี่ยทุกอย่างทำมาจากหนังเนี่ยอย่างพวงกุญแจต่างๆก็คือเป็นหนังแท้ทั้งหมดเลยทำมือเองทั้งหมดเลยด้วยโอ้โหสุดยอดมากนะคะโอเคเดี๋ยวให้เป็นที่ระลึกขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ